เปิดตัวมาในไทยเรียบร้อยแล้วนะครับ vivo X100 และ vivo X100 Pro นะ วันนี้ผมจะมาแกะกล่องให้ดูกันทั้ง 2 รุ่นเลยนะฮะว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างในเครื่องขายไทยนะครับ ก็ประกาศราคาแล้วก็สเปคเครื่องมาเรียบร้อยแล้วนะฮะระดับเรือธงเลยประจำปีของทาง vivo นะครับ ตัวเครื่องสวยมากนะ สเปคสูงมากด้วยนะฮะ Dimensity 9300 นะครับ แล้วก็เรื่องของกล้องถ่ายภาพนะครับ ที่ต้องบอกว่าเป็นตัวท็อปของ smartphone ในปัจจุบันนี้เลยนะฮะที่มีการนำเข้ามาจำหน่ายในไทยเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำตัวเครื่องจริงนะฮะแล้วก็จุดเด่นของแต่ละรุ่นกันแบบคร่าวๆในคลิปนี้ครับ เดี๋ยวไปแกะกล่องพร้อมกันครับ ก็ขอเริ่มจากเจ้าตัวน้องก่อนนะครับ ถึงจะบอกว่าเจ้าตัวน้องนะ แต่เกิดไม่นับเจ้าตัวพี่ใหญ่ที่นอนตรงนี้นะครับ vivo X100 เนี่ยก็มีสเปคที่สูงมากแล้วนะฮะ ราคาจำหน่ายในไทยก็ 26,999 บาทนะครับ แน่นอนก็ใช้ชิปเซ็ตที่เป็นตัวเรือธงของ MediaTek นะครับ เป็น Dimensity 9300 นะฮะ เปิดตัวออกมาก็ท็อปเลยนะครับ แรงสุดของ MediaTek ตอนนี้นี่ครับ ตัวเครื่องจริงนะฮะ สวยงามมากๆนะฮะ ตัวเครื่องจริงจริง ๆ 2 ตัวนี้หน้าตาไม่ค่อยต่างกันมากนะครับ อาจจะแตกต่างในเรื่องของสเปคกล้อง แล้วก็เรื่องของแรมรอมแล้วก็แบตเตอรี่ระบบชาร์จนะฮะ สีที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นสีดำนะ ผิวด้านตัวจริงสวยมากมากมี glitter เล็ก ๆ เหมือนเกล็ดทรายอยู่ด้วยนะ สีนี้เรียกว่า Asteroid Black นะฮะ มีนำเข้ามา 2 สีนะฮะสำหรับตัว X100 คืออีกสีนึงคือ Star Trail Blue นะครับ สวยงามเหมือนกันตัวนั้นจะเป็นเหมือนลักษณะของเส้นแสงดวงดาวนะแต่ออกสีโทนฟ้านะฮะ เบ้ากล้องหลังนี่ครับใหญ่มากนะ vivo เพราะว่ากล้องหลังติดตั้งกล้องความละเอียดสูงมาทุกเลนส์เลยนะ โดยเฉพาะเจ้าตัว vivo X100 เนี่ยความละเอียดของกล้องถ่ายภาพเนี่ยกล้องหลังของตัว X100 หรือตัวรุ่นน้องเนี่ยมีความละเอียดสูงกว่าเจ้าตัวรุ่นพี่มันสินะฮะ เพราะว่ากล้องหลักมันใช้เป็นกล้อง 50 ล้านพิกเซลนะครับ และเลนส์ Telephoto ที่มีความละเอียดสูงถึง 64 ล้านพิกเซลครับ ตัวนี้เป็นกล้องที่มีความละเอียดสูงกว่าตัวรุ่นพี่ที่ใช้เป็นเลนส์ Telephoto 50 ล้านพิกเซลนะฮะ แต่ว่าเทคโนโลยีกล้องของตัวรุ่นพี่จะเป็นเทคโนโลยีที่ใหม่กว่าสูงกว่านั่นเองนะครับ แล้วก็เลนส์อีกตัวหนึ่งคือ Ultra Wide 50 ล้านพิกเซลนะฮะ3ตัวครับ 50 ล้านพิกเซล 64 ล้านพิกเซล แล้วก็ 50 ล้านพิกเซลนะครับ นี่คือสเปคกล้องรุ่นน้องเหรอฮะ จริงๆ สเปคสูงมากนะ แน่นอนว่าเรื่องของกล้องถ่ายภาพนะครับ ทั้งหมดของ vivo X100 Series เนี่ยจับมือทาง ZEISS นะในการพัฒนาเรื่องของระบบถ่ายภาพแล้วก็ตัวฟิลเตอร์ภาพนะฮะแล้วก็เรื่องของการเคลือบหน้าเลนส์ด้วยนะครับ หน้าจอในซีรีส์นี้ก็ให้มาเป็นหน้าจอเดียวกันเลยนะ หน้าจอโค้งนะฮะขนาด 6.78 นิ้วใหญ่มากนะ ความละเอียดเป็น Full HD Plus ครับ แล้วก็ refresh rate 120 Hz นะฮะความสว่างสูงสุดคือ 3,000 nit นะฮะทั้ง 2 รุ่นให้หน้าจอแบบเดียวกันมาเลยนะฮะสเปคภายในเนี่ยอย่างที่บอกไปนะครับทั้งคู่ใช้เป็น Dimensity 9300 นะฮะเหมือนกันทั้ง 2 รุ่นเลยนะครับแต่ว่าสิ่งที่ต่างกันคือเรื่องของแรมและรอมนะฮะซึ่งเจ้าตัว X100 เนี่ยจะให้แรมมา 12 GB นะครับแล้วก็รอม 256 GB นะฮะสามารถขยายแรมได้อีก 12 GB นะครับจริงๆ สเปคระดับนี้พอเหลือๆแรงแล้วล่ะเป็นตัวท็อปเรือธงของทางฝั่ง vivo ได้แบบเต็มคาบเต็มภูมินะฮะ แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมแล้วก็รองรับชาร์จไว 120 วัตต์นะ ซึ่งอันเนี้ยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ต้องจำดีๆ มันจะจำสลับกันนะฮะ ตัวน้องเนี่ยจะรองรับชาร์จไวที่ 120 วัตต์นะฮะ แต่ว่าตัวรุ่นพี่จะรองรับชาร์จไวที่ 100 วัตต์นะ ตัวรุ่นพี่เนี่ยรองรับชาร์จไร้สายด้วยนะครับ แต่ทีนี้เราจะมาเริ่มกันที่ตัวเล็กก่อนนะ มันรองรับ 120 วัตต์นะฮะ เป็นจุดเด่นของตัวรุ่นเล็กเลยนะ แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมนะฮะ แล้วกล้องความละเอียดกล้องหน้าเนี่ย 32 ล้านพิกเซลนะครับ รองรับการสแกนใบหน้า แล้วก็สแกนลายนิ้วมือบนหน้าจอโดยตรง ทั้ง 2 ตัวเหมือนกันในเรื่องของกล้องหน้าและสแกนลายนิ้วมือนะครับ แต่กล้องหลังย้ำอีกทีว่ากล้องหลังเนี่ยความละเอียดของกล้องหลัง 3 ตัวเนี่ยรุ่น X100 จะมีความละเอียดที่สูงกว่านะฮะ กล้องหลัก 50 ล้านพิกเซล แล้วกล้อง Telephoto 64 ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็ ultra wide 50 ล้านพิกเซลนะฮะ แตกต่างกับตัวรุ่นพี่ที่เป็น 50 ล้านทั้ง 3 ตัวนะครับ แต่ว่าเทคโนโลยีของกล้องรุ่นพี่จะใหม่กว่า และเทคโนโลยีที่สูงกว่านั่นเองนะครับ จะเห็นว่าสเปคของมันนะฮะเรื่องของหน้าจอเรื่องของประสิทธิภาพการประมวลผล แล้วกล้องถ่ายภาพของ X100 รุ่นน้องเนี่ยมันก็ท็อปเรือธงของ Android ในปัจจุบันเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูอุปกรณ์ภายในกล่องกันดีกว่านะครับ มีอะไรมาให้บ้างสำหรับ X100 นะครับ ก็แน่นอนนะเข็มจิ้มซิม แล้วก็นี่น่าจะเป็นที่ชาร์จแบตมันนะ อ๋อ นี่ครับ สาย USB Type C มาให้ แล้วก็ นี่ครับ ที่ชาร์จของตัว X100 นะฮะ จะให้มาเป็น 120 วัตต์นะฮะ ซึ่งมีความสามารถในการชาร์จไวที่สูงกว่าตัวรุ่นพี่มานะฮะ ถ้าเสียบสายนะ แต่ว่ารุ่นน้องนะฮะ X100 จะไม่รองรับการชาร์จแบบไร้สายนะครับ ที่ชาร์จแถมมาให้ไม่ต้องไปซื้อเพิ่มครับ เป็น Type C to C นะฮะสาย แล้วก็เคสแน่นอน เคสสีดำครับ เป็นลายกึ่งๆ เหมือน Kevlar แต่ไม่ใช่นะ เป็นลายแบบ texture ลายขวางแบบเกล็ดสลับกันนะ สวยงามนะฮะ จะบอกว่างานเก็บงานดีมากนะ vivo เนี่ย ทั้งตัวเครื่องทั้งตัวเคสนะฮะ business มากนะสีดำสวย สวยมาก ตัวเครื่องจริงสวยน้ำหนักดีด้วยนะ จับถือถนัดมือมาก ตัวนี้ก็หรูมากแล้วนะครับ เพียงพอต่อการใช้งานแบบเหลือๆ จะใช้ว่าเพียงพอคงไม่ได้นะ มันล้นเลยแหละ กล้องก็ยอดเยี่ยมมากนะครับ มาดูรุ่นพี่มันดีกว่านะฮะ vivo X100 Pro นะครับ ท็อปสุดเฮียสุดของ smartphone สายถ่ายภาพที่เปิดตัวในเมืองไทยเรียบร้อยแล้วนะครับ ราคาจำหน่าย 37,990 บาทนะฮะ ราคาสูงกว่าเจ้าตัวรุ่นน้อง 10,000 บาทนะครับ สิ่งที่เพิ่มเติมเน้นๆเข้ามาเลยคือเรื่องของกล้องถ่ายภาพนะครับ กล้องหลังเนี่ยจัดเต็มมาแบบโอ้โหเทคโนโลยีสูงมากนะฮะ เป็น smartphone เครื่องแรกของโลกนะครับที่ได้มาตรฐานของ ZEISS Pro นะฮะ มาตรฐานที่เคยอยู่ในเลนส์ระดับตำนานของ ZEISS นะฮะ ได้มาอยู่ใน smartphone เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ นี่คือรุ่นแรกนะฮะ เดี๋ยวมาดูตัวเครื่องจริงกันดีกว่านะครับว่ามันจะเป็นยังไง อันนี้ยังใหม่แกะกล่องยังไม่ได้กรีดซีลนะฮะ นี่มากรีดกันเน้นๆตรงนี้เลย ยังไม่เคยเปิดออกมาจากกล่องกันเลยนะครับ ตัว vivo X100 Pro เนี่ยนะฮะจะมีเข้ามาจำหน่าย จะมีจัดจำหน่ายอยู่สีเดียวก็คือตัวสี Asteroid Black นะครับ ถ้าคุณได้เห็นตัวจริงเนี่ย เอาแค่จากสามัญสำนึกในการจับถือนะฮะ แล้วก็ดูการออกแบบของตัวกล้องหลังเนี่ย คุณก็บอกได้เลยว่านี่ต้องเป็น smartphone กล้องเทพแน่นอนนะฮะ เบ้ากล้องใหญ่นะฮะ ค่อนข้างจะหนาทีเดียว แต่ว่าออกแบบสวยนะฮะ เหมือนหน้าปัดนาฬิกานะ หน้าจอของเจ้าตัว Pro นะฮะ ก็เป็นความละเอียด 6.78 นิ้วนะฮะ refresh rate 120 Hz ความละเอียด Full HD Plus แล้วก็ความสว่างสูงสุด 3,000 nit นะฮะ ตัวเดียวกันเลยเป็นหน้าจอตัวเดียวกันทั้ง 2 รุ่นนะครับ แต่ว่าที่แตกต่างก็เรื่องของแบตเตอรี่นะฮะ เจ้าตัวรุ่นพี่เนี่ยมีแบตเตอรี่ความจุสูงกว่านะ ความจุเป็น 5,400 มิลลิแอมป์นะ ตัว X100 จะมีแค่ 5,000 มิลลิแอมป์นะฮะ แต่ว่าตัว X100 อย่างที่บอกไปนะครับ รองรับชาร์จไว 120 วัตต์นะครับ แต่ตัวรุ่นพี่เนี่ยความจุสูงกว่า แต่รองรับชาร์จไวแบบเสียบสายเนี่ยที่ 100 วัตต์นะฮะ ถึงมันจะรู้สึกว่าน้อยกว่า 120 แต่ 100 วัตต์เนี่ยมันก็เร็วมากๆนะ สามารถชาร์จเต็มได้ภายในเวลาประมาณแค่ 20 นาทีหน่อยๆก็เต็มแล้วนะ รองรับ wireless charge แบบชาร์จไวด้วยนะ ชาร์จไร้สายเร็ว 50 วัตต์นะฮะ ก็สมบูรณ์แบบครับตัวรุ่นพี่นะฮะ แบตเตอรี่ภายในใหญ่กว่านะฮะ แล้วก็กล้องหลังเนี่ยมีเทคโนโลยีที่สูงกว่าน้ำหนักนะครับต่างกันนิดหน่อยนะครับ ตัวรุ่นน้องเนี่ยน้ำหนักจะอยู่ที่ประมาณ 206 กรัมนะฮะ ส่วนตัวรุ่นพี่เนี่ยประมาณ 225 กรัมนะครับ จริงรู้สึกว่าตัวรุ่นพี่มันค่อนข้างมีน้ำหนักชัดเจนกว่าจริงๆนะฮะ ตัวเครื่องสวยเหมือนกันทั้งคู่เลยเห็นไหม แต่ว่าเบ้ากล้องครับดูขนาดความต่างนะฮะ เพราะว่าตัวรุ่นตัว X100 Pro เนี่ยมันใส่ที่มีกล้องที่แบบมันล้ำมากๆนะครับ เลนส์หลักเนี่ยใช้เป็นเซ็นเซอร์ขนาด 1 นิ้วนะอยู่บน smartphone นะครับ เป็นเซ็นเซอร์ IMX 989 ตัวท็อปเลยนะฮะ ความละเอียด 50 ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็ตัว Super Wide Angle นะครับ เลนส์มุมกว้าง 50 ล้านพิกเซลนะครับ ส่วนเลนส์ที่2เนี่ยมันเป็นเลนส์ตัวเดียวกันกับตัวรุ่นน้องนะฮะ ส่วนเลนส์ Telephoto เนี่ยเป็น periscope ที่มีเทคโนโลยีสูงมากนะครับ เรียกว่า ZEISS Apo Floating Telephoto Camera นะฮะ ซึ่งตัวการวางเลนส์ของมันเนี่ยไม่มีการยึดนะฮะ มันลักษณะของการลอยตัว มันจะปรับเปลี่ยนตามสภาพแสงที่มันรับได้นะครับ รองรับการซูมภาพแบบ 6x 10x แบบไม่สูญเสียความละเอียดด้วยนะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้เรามีไปทดสอบการถ่ายภาพในคอนเสิร์ตมาให้ดูด้วยนะฮะ ไกลจากเวทีนะฮะคอนเสิร์ต Ed Sheeran นะครับ เดี๋ยวซูมให้ดูว่าเวลามันซูมเข้าไปเนี่ย มันสามารถเห็นภาพได้ชัดเจนขนาดไหนครับ ตัวนี้ถ่ายคอนเสิร์ตได้เลยครับ ในเรื่องของสเปคประมวลผลนะฮะ ก็ใช้ Dimensity 9300 เช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าแรมจะขยับมาเป็น 16 GB นะครับ บวกเพิ่มอีก 16 GB จากหน่วยความจำเสมือนนะครับ แล้วก็หน่วยความจำภายใน ROM นะให้มา 512 GB นะครับ เรียกว่าเบิ้ลหน่วยความจำขึ้นมาให้จากรุ่นน้อง 2 เท่าตัวนะฮะ แล้วก็ขยายแรมจาก 12 มาเป็น 16 นะครับ ใช้ Android 14 ทั้งคู่ แล้วก็ครอบทับด้วย FunTouch OS ตัวล่าสุดเช่นกันนะฮะก็ตัวเครื่องนะครับ ถ้าดูจากด้านหน้าเนี่ยจะไม่ค่อยแตกต่างกันเลยนะครับ เพราะหน้าจอแบบเดียวกันเลยนะ เป็นหน้าจอเดียวกันแหละ ความละเอียด 6.78 นิ้วนะฮะ refresh rate 110 Hz Full HD Plus แล้วก็ความสว่างสูงสุด 3,000 nit นะฮะ จอสว่างสุดนี่สว่างมากนะครับ นี่ครับ โอเวอร์เลยเดียว โอเวอร์มากนะฮะดีก่อนเลย จอแทบไม่มีขอบเลยนะฮะ ขอบเล็กมาก ขอบแทบไม่มีทั้งสองรุ่นเลยนะฮะ หน้าจอสุดจริงๆนะครับ ความสว่างดีด้วย ลำโพงคู่ CEO เสียงดีมากนะครับ
I don't even wanna come down from your
ตอนนี้เป็นเวลา 01:22 นะฮะ เป็นเวลา <laughs> ดึกมากนะเดี๋ยวผมจะลองชาร์จแบตทิ้งไว้ให้ดูนะครับ มันสามารถชาร์จได้ไวแค่ไหน ตอนนี้คือ 39% นะฮะ ตอน 01:22 นะ เดี๋ยวผมจะวางไว้ตรงนี้นะครับ ตอนนี้นะฮะ ผ่านไปเป็น 01:28 นาทีนะ ผ่านมาประมาณ 6 นาทีนะครับ จาก 39% ตอนนี้เป็น 56% แล้วนะครับ ก็เกือบ 20% ในเวลาประมาณแค่ 5 นาทีนะฮะ ก็ถือว่าเร็วมากๆนะครับ ชาร์จแบตเร็วมากและตัวเครื่องไม่เกิดความร้อนเลยนะ นี่ผมอยู่ในห้องแอร์แล้วแหละ แต่ว่าปกติระบบชาร์จพวกนี้ vivo อะไรพวกนี้ไม่เคยมีปัญหาอยู่แล้วนะครับ ใช้งานไปเถอะทนด้วยนะฮะ เครื่อง vivo ทนมาก ทั้ง 2 ตัวนะฮะ รองรับเทคโนโลยีเชื่อมต่อ 5G ทั้ง 2 ซิมนะ แล้วก็รองรับ Wi-Fi ทั้ง Wi-Fi 6 และ Wi-Fi 7 นะครับ อีกหน่อยถ้าบ้านคุณหรือมาตรฐานของประเทศมันไปเป็น Wi-Fi 7 ตัวนี้ก็พร้อมใช้งานแน่นอนนะครับ ทั้งคู่ก็แน่นหนาทนทานนะครับ จับสัมผัสยังไงก็เรือธงทั้งคู่นะครับ งานประกอบงานผลิตก็มาได้มาตรฐานกันน้ำกันฝุ่น IP68 ทั้ง 2 รุ่นนะครับ รองรับชาร์จไวต่างกันนะครับ ตัวเล็กรองรับชาร์จไว 120 วัตต์นะฮะ ตัวใหญ่รองรับชาร์จไวแบบเสียบสาย 100 วัตต์ แต่ตัวใหญ่รองรับชาร์จแบบ wireless ไร้สาย 50 วัตต์ด้วยนะครับ แบตเตอรี่รุ่นพี่จะ 5,400 มิลลิแอมป์นะฮะ ตัวเล็กจะเป็น 5,000 มิลลิแอมป์นะครับ แต่ว่าความหนาความบางก็แทบจะเท่ากันเลยนะฮะ แต่ต่างจริงคือตัวเบ้ากล้องนะครับ ตัวรุ่นพี่นี่เทคโนโลยีสูงมาก เซ็นเซอร์ใหญ่ด้วย 1 นิ้วนะฮะ แล้วก็เลนส์ telephoto ที่เป็น floating apo นะครับ ตัวนี้เทคโนโลยีที่แบบตัวเดียวในโลกนะครับที่มีมาให้ ส่วนตัวเล็กเนี่ยกล้อง telephoto เป็นความละเอียด 64 ล้านพิกเซลครับ ความละเอียดสูงกว่า แต่เทคโนโลยีจะสู้รุ่นพี่ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวมาดูอุปกรณ์ภายในกล่องของตัวรุ่นพี่กันก่อนดีกว่านะฮะ เมื่อกี้ยังไม่ได้แกะเลยนะครับ อุปกรณ์ภายในกล่องของตัวรุ่นพี่นะครับ ก็ต้องมีที่ชาร์จไวแถมมาให้ใช่ไหม นี่ครับ อ่ะแต่ว่าตัวรุ่นพี่ก็แถมตัวชาร์จ 120 วัตต์มาให้เหมือนกันนะฮะ ให้มาตัวเดียวกันเลยนะครับ ตัวรุ่นพี่กับรุ่นน้อง แต่ว่าตัวรุ่นพี่เนี่ยรองรับแค่ 100 วัตต์นะครับ แถม USB Type C มาให้นะฮะ อยู่ตรงนี้ นี่ครับ แล้วก็เป็นเคส น่าจะเป็นสีดำเหมือนตัว X100 นะนี่ครับ ออกแบบเหมือนกันเลยนะฮะ แต่ว่าตรงกล้องเนี่ยจะมีหุ้มสูงกว่า หุ้มมาปกป้องขอบเลนส์นิดนึงนะ สวยงามครับโอ้โหตัวเครื่องดุดันมากนี่ฮะ ผู้ชายมากๆ ผมจะบอกว่ามันดูแบบ business มากนะครับ มันเหมือนกล้องมากกว่ามือถือซะด้วยซ้ำนะฮะ ด้วยขนาดที่เลนส์ที่มันใหญ่แล้วก็มีความนูนนะฮะ ความหนักแน่นของตัวเครื่อง รู้สึกได้เลยว่าไม่ต้องถ่ายจริงหรอก แค่คุณจับและคุณดูกล้องเนี่ย คุณเชื่อได้เลยมือถือคุณถ่ายรูปสวยแน่นอนนะฮะ เรื่องคนไม่ต้องห่วงเลนส์ ZEISS เก่งถ่ายคนอยู่แล้วนะครับ แล้วก็สามารถซูมภาพได้สวยแค่ไหนไปดูตัวอย่างภาพถ่ายกันครับ
Keep it cool.